นี่นะคะ SawEsanBanthung กะได้มีโอกาสมาเบิงหรือว่ามาลงสถานที่จริง นาผักก้านจองหรือว่าผักพายของพี่เจนนะคะแล้วก็ใบอ่อน
ได้ก็ต้องเป็นดอกนะคะ
ลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ ดอกแบบเนี้ยสามารถที่จะเอาไปกินหรือว่าเอาไปขายก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่านี่คือพี่น้าน้าของพี่เจนนี่ก็คือให้เป็นรายได้พิเศษ หรือว่าเป็นอีกช่องทางละหารายได้อีกหนึ่งของคนบ้านเฮานี่ค่ะเขาก็ล่วงลงไปแล้วก็เด็ดนี่เอาต้นอ่อนมันขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะของใบยอดหรือว่าหมากของผักพาย เดี๋ยวเรามาเบิ่งใบอ่อนนะคะว่าลักษณะใบอ่อนแบบใดที่มันสามารถกินได้พี่เจนนะคะพอเวลาที่เพิ่นเก็บแล้วนี่ เพิ่นสิมัดเป็นกำเป็นกำเพราะว่าเพิ่นสิเอาไปขายต่อ พี่เจนทั้งพูนค่ะ มื้อนี้มาซอยพี่พี่เจนเก็บผักนะคะเนาะค่ะเพิ่นก็สิมัดเป็นกำแบบเนี้ยค่ะ แล้วเพิ่นก็สิเอาไปตัดแล้วก็ส่งต่ออีกเทื่อนึง นี่นะคะ ผักพายเนาะค่ะ ที่เอิ้นว่าผักพายเพราะว่าลักษณะของใบเนี่ย มันจะเหมือนใบพาย จะเป็นแบนๆแบบนี้นะคะก้านก็จะเป็นเหลี่ยมๆนี่จะเป็นลักษณะของผักพายที่มันบานแล้ว อันนี้คือเราจะเก็บขายหรือว่าเก็บไปกินมันก็บ่แซ่บนะจ๊ะ นี่ขายก็บ่ได้ มันก็จะเป็นอีก นี่แบบนี้เราจะบ่เอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งลักษณะใกล้ๆของยอด ยอดใบเนาะค่ะ มันจะเป็นใบอ่อน ที่สามารถกินแล้วก็เอาไปขายได้ งามๆเลยค่ะ เป็นไงยายจันหลายบ่ทั้งพุ่น นี่ค่ะจะเป็นนาผักก้านจองของพี่เจน ประมาณสามงานสามงานบ่พี่เจน พี่เจน ปลูกประมาณสามงานบ่ถึงบ่ ประมาณสามงานจ้ะ เนี่ยค่ะสามงานก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่เจนได้นะคะ นี่ลักษณะของยอดอ่อนเขาก็ล่วงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ งามๆ มันจะเป็นยอดบานเราก็สิบ่เก็บ เพิ่นก็จะปลูกเป็นร่องเป็นร่องแล้วก็ดำเอาเนาะค่ะ การบำรุงรักษาก็บ่ยากเด้อค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเพิ่นก็จะไถดินแล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยยูเรีย ดำแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยยูเรีย เด้จ้ะยอดงามๆ ถ้าเกิดว่าเป็นดอกมันจะดึงง่ายนะ
มันดึงง่ายก็เป็นดอก มันเป็น ยอด ขาด
นี่เป็นใบอ่อนค่ะ เดี๋ยวยายจันเบิ่งก่อนดิ ว่านี่ค่ะลักษณะใบอ่อนแบบนี้เขาก็สามารถที่จะเอาไปขายหรือเอาไปกินได้ ยายจันก็ล้วงลงไปแล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้ นี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพของคนบ้านเฮาเนาะค่ะ หลังจากทำไร่ทำนาหรือว่าเพิ่นก็สิแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ย พื้นที่ของของนาเนี่ยก็สิปลูกผักก้านจอง เพื่อเอาไปขายแล้วก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถเฮ็ดได้ในพื้นที่นาของเรา
เห็นไปยังใช่ไหม
หืม
เห็นไปยัง
เข้าไปในบ้าน
ยัง
ไปบ้านพี่ลุ้น จ้ะ นี่ค่ะพี่เจน กะ ก็จะมีพ่อค้าเพิ่นมารับแม่นบ่พี่ มีพ่อค้าเพิ่นมารับอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างงามเลย เพิ่นก็จะปลูกเป็นล็อกค่ะ เป็นแปลง หนึ่งแปลงแล้วก็เป็นร่องน้ำแล้วก็หนึ่งแปลงเป็นร่องน้ำหนึ่งแปลงก็เป็นร่องน้ำเพื่อที่เวลาที่เขาเก็บนะคะเพิ่นก็จะเอากะละมังนี่รองน้ำมา แล้วก็เก็บใส่กะละมัง ยายจันมาเก็บซอยพร้อม เดี๋ยวเรา SawEsanBanthung กะนี่แหละค่ะมาลงพื้นที่เก็บผักซอยพี่เจนเลยค่ะมื้อนี้
เออเอิ้นยายบาง
อืม รับรองเลย
เอิ้นยายบางแม่แอม
มีบักกออยู่แม่นบ่พี่เจน
โอ้ยข่อยนางข่อยบุญบ่อยาก
บักกอก็มีค่ะรับรองเลยกลางวันนี่คือเขาจะตำส้มตำกินกับผักก้านจอง สดๆจากสวนเลยบ่ได้ฉีดยาพร้อมแม่นบ่พี่เจนนี่
โอ้ฉีดน้ำหมักเขาพร้อมฮอร์โมนมัน
ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพ นั่นค่ะ พี่พี่เจนเก็บแป๊บเดียวค่ะ เราเว้นไปประมาณจักสองมื้อเนาะเราก็เก็บได้อีกเทื่อนึง
มือหนึ่ง มือหนึ่งบะมือหนึ่ง บะสอง
มื้อเว้นมื้อค่ะ หรือว่า บะมื้อเก็บ บะมื้อเก็บพู้นล่ะค่ะ
ก็บะมือเก็บร้อนละอันเขาเป็นอัน
ดอกน้อยๆแซมๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราบะมื้อนี่จ้ะ ค่ะ ดอกน้อยๆส่ำนี้เพิ่นก็ ใหญ่ขึ้นมาก็อีกจักสองมื้อเนาะพี่เจนพอดีแม่นบ่
มือหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
บะมืออื่น
บะมื้ออื่น มื้ออื่นบ่เก็บ มื้อฮื้อเก็บ นี่ค่ะ นี่ก็สิใหญ่ขึ้นมาพอดี
อื่นก็ไปล้างถ้วยล้างบวงนับซอยกันพอ เออ เดี๋ยวไปยัง เก็บซอยไข่มันแล้วเป็นแต่นั่งต้นไง
ป้าหาหน่อไม้เห็นบ่
เออ เห็นพระหาหน่อไม้
แม่นอยู่แม่นอยู่
ไปซีเรียส อืม
พี่เจนบอกว่าเดี๋ยวเก็บผักก้านจองแล้วเราก็สิไปเอาหน่อไม้มาแกงอีกแล้วค่ะ ใช่พี่เจนก่อนหน่อไม้ดิ พูดละค่ะ อุดมสมบูรณ์ทั้งพี่เป็นนาผักก้านจอง ทั้งพุ่นเป็นกอไผ่ เดี๋ยวก็ไปเอาหน่อไม้หมู่เว้นนี่
แม่นอยู่เพราะว่ามันมัดแต่ข้าวเดียวมันเย็นเนาะ มัดแป๊บเดียว
เดี๋ยวมากค่ะเออก็เก็บเลย
งามเองว่าตัวใกล้ๆ
บอกงามหลาย มันคะแนนเป็นอีต่อยนะเฮ็ดแล้ว ก็ซื่อๆโลด
เฮ็ดหยัง
เนี่ยจังซี่แล้วให้
หลังจากที่เก็บมาแล้วนะคะบัดทีนี้พี่เจนเพิ่นก็สิได้เอาไปพักผักก้านจองไว้ทั้งพุ่น เพื่อที่จะเอามัดเป็นกำเป็นกำ SawEsanBanthungขอพักก่อนค่ะ ใส่การได้เหมือนกันนะคะ เมื่อยคือกันค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่เจนมัดนะคะต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจนก็สิพักเที่ยง ผักอะที่เอาไป รวมกันไว้ทั้งพุ่น
น้ำที่เราขึ้นมาเฮ็ดเอง
อันนี้เก็บแค่ช่วงเช้า นี่เป็นผักที่ พี่เจนเก็บมาช่วงเช้าก็สิได้เอามัดบ่หรือว่าคุ้มไว้ก่อน คุ้มเอาผ้าคลุมไว้ก่อนเพราะว่าบ่ให้ผักเหี่ยวนะคะ แล้วก็พอเก็บแล้วแล้วช่วงบ่ายเพิ่นก็สิมามัดเป็นกำเป็นกำ เพื่อส่งจำหน่าย เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็คลุมไว้
อืม มันก็เฮ็ดเข้าใจแล้ว
อืม
เขา
เยี่ยมเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หารายได้ของคนบ้านเฮาได้เลย นาผักก้านจอง ผักบุ้งอยู่ทางใดผักบุ้งนะ
มันบ่มีแต่มัน
อยู่ในสาง